กั้งชิลไกด์เองค่ะ
น้ำชิวไกด์ค่ะ
วันนี้นะคะกั้งจะพาไปดู Hotel des Artists เขาใหญ่ค่ะ แล้วก็ไปพาไปเจาะแต่ละห้องนะคะว่าแต่ละห้องของที่นี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างราคาเท่าไหร่บ้างไปดูกันค่ะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะเป็นล็อบบี้ค่ะ แล้วก็มีที่นั่งนะคะสำหรับแขกที่มาพักได้นั่งเล่นกันได้ด้วยค่ะ
ส่วนด้านในนะคะก็จะมีตู้สำหรับ วิดีโอให้กับทางลูกค้าดูได้อะค่ะ
นี่นะคะเป็นวิดีโอสำหรับลูกค้าเนี่ยมาเลือกดูได้นะคะว่าใครอยากดูเรื่องไหนบ้างนะคะ ไปดูได้ในห้องเลยค่ะ ในห้องนะคะก็จะมีเครื่องเล่น DVD ให้เราด้วยค่ะ ที่นั่งในนี้นะคะมี2ชั้นนะคะ มีชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนก็เป็นที่นั่งเล่นได้ด้วยค่ะ ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องพักของชั้นบนนะคะ เป็นโซน hotel ของที่นี่นะคะไปด้วยค่ะ นี่นะคะก็อันนี้เป็นเตียงแบบว่า king size ธรรมดานะคะ แล้วก็ เปิดห้องมาเนี่ยก็จะเจอวิวที่เป็นสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็เป็นภูเขาด้านหลังค่ะ นะคะ ราคาห้องนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ 3,500 บาทต่อคืนนะคะ อันนี้เป็นราคาที่ไม่ใช่ราคาวันเสาร์นะคะ วันเสาร์เนี่ยราคาจะต่างจากนี้นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในห้องนะคะว่ามีอะไรบ้างกันค่ะ ในห้องนะคะก็ มีทีวี LED ค่ะ ห้องนี้คืนละ 3,500 บาทนะคะ เริ่มต้นที่ 3,500 บาทค่ะ เป็นห้องที่อยู่ในโซนของ hotel นะคะ ภายในห้องนะคะก็มีรองเท้าแตะนะคะ แล้วก็รองเท้าใส่ในห้อง โต๊ะนะคะ แล้วก็ทีวีและเครื่องเล่น DVD ค่ะ แล้วก็มี ไดร์เป่าผมให้นะคะ มีแปรงสีฟัน นะคะ แล้วก็ shower cap นะคะ มีร่ม มีกระเป๋า พาดูในห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็นี่ค่ะ เป็นแบบ shower นะคะ ก็จะมีทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นค่ะ นี่นะคะ ค่ะ เดี๋ยว นะคะ เราไปดูห้องชั้นล่างกันนะคะ ว่าแตกต่างกันยังไงกับด้านบนนะคะ แต่เป็นแบบ hotel เหมือนกันค่ะ ไปกันค่ะ ห้องชั้นล่างนะคะก็ข้างล่างข้างบนเนี่ยจะเหมือนกันแต่ว่าจุดเด่นของห้องข้างล่างเนี่ยคือเราเปิดประตูออกไปแล้วก็เราเดินลงสระว่ายน้ำได้เลยนะคะ เป็นแบบ full access เลยค่ะ ราคาก็จะเท่ากันนะคะ เริ่มต้นที่ 3,500 เหมือนกันค่ะ นี่นะคะสามารถเปิดประตูห้องออกไปแล้วก็
สามารถเล่นน้ำจากหน้าห้องได้เลย
เล่นน้ำสระว่ายน้ำได้ห้องจากหน้าห้องได้เลยค่ะ ราคาเท่ากันเลยนะคะ เริ่มต้นที่ 3,500 ต่อคืนค่ะ นี่ค่ะ เปิดประตูมาจากห้องก็สามารถ ลงมาเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำได้เลยสระนี่ลึกประมาณ1 เมตร 20 เซนติเมตรนะคะก็ประมาณนี้ ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องวิลล่ากันนะคะ นี่นะคะห้องโซนวิลล่า ห้องโซนวิลล่าตรงนี้เนี่ยก็จะเปิดประตูแล้วก็จากห้องนอนเนี่ยแล้วก็ลงสระได้เลยเหมือนกันนะคะ ส่วนด้านในเนี่ยเป็นห้องแบบพักได้แค่2คนนะคะแต่ว่าห้องน้ำกับที่พักเนี่ยก็จะแยกเป็นสัดส่วนกันอย่างสวยงามเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นระเบียงหน้าห้องนะคะนั่งเล่น หรือว่าจะกระโดดลงน้ำจากตรงนี้ได้เลยค่ะน้ำในสระนี่สามารถเล่นได้นะคะ เราไปดูห้องกันค่ะว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ต้องเปลี่ยนจุดแก่ ที่นี่มีต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ดูร่มรื่นมากๆ เดี๋ยวเราไปดูห้องพูลวิลล่ากันค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ค่ะ ก็ตรงนี้จะมีโต๊ะเล็กๆนะคะ ก็จะมีพวกกาแฟ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีหมวกน่ารักน่ารักให้ใส่ด้วยนี่ ค่ะ แล้วก็ มีไดร์เป่าผม ร่มนะคะ ก็ นี้เนี่ยไปดูด้านในห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็นอ่างอาบน้ำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีที่นั่งเล็กๆนะคะสำหรับใครที่ไม่ใช่อาบน้ำก็มี shower นะคะ เป็น น้ำร้อนน้ำเย็นเหมือนห้อง hotel นะคะ แล้วก็แยกห้องน้ำ แล้วก็ ตรงนี้เป็น โถชักโครกนะคะ แล้วก็ห้องน้ำก็จะมีแปรงสีฟันให้เหมือนกันนะคะ แปรงสีฟัน shower cap ส่วนนี้ก็เป็นพวก แชมพูสบู่นะคะ ไปดูฝั่งห้องนอนกันค่ะ อันนี้เป็นวิลล่าก็จะแยกห้องน้ำกับห้องนอนแยกกันนะคะ ฝั่งห้องนอนเป็น king size นะคะ ก็มีทีวีแล้วก็ DVD ให้เหมือนกันค่ะ ใครอยากดูหนังก็ไปหยิบจากล็อบบี้มาดูได้นะคะ ก็ นี่ เปิดประตูจากห้องนอน ก็สามารถไปเดินลงสระได้เลย จะนั่งเล่นชิวๆ ห้องนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6,500 บาทนะคะ ต่อคืนค่ะ นอนได้2ท่านนะคะ ร้อนๆ ใครอยากกระโดดลงน้ำก็สบายเลยค่ะ ก็คืนละ 6,500 บาทนะคะ ราคาเริ่มต้น 6,500 บาท นอนได้2ท่านค่ะ น้ำเขียวๆนี้สามารถลงไปเล่นได้นะคะ มันเป็นน้ำสระว่ายน้ำที่พื้นสีเขียว <laughs> ลงไปเล่นได้ เดี๋ยวเราไปดูห้องอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นห้องแบบ library ค่ะ ไปค่ะ ไปดูห้องแบบ library แบบหนึ่งกันค่ะ ที่นี่จะมีห้อง3แบบนะคะ จะมีห้องแบบ hotel ที่เราไปดูเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ ห้องแบบวิลล่านะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งจะเป็นห้องแบบ library ค่ะ นี่นะคะเป็นห้องแบบ library นะคะ ก็คือห้องเนี้ยไม่ติดสระว่ายน้ำนะคะ แต่ว่าเป็นส่วนตัวนะคะ เป็นประตูอีกทีหนึ่งแล้วเปิดเข้าไปในห้องตัวเองอีกทีหนึ่งค่ะ ไม่ติดสระว่ายน้ำไม่ติดใครเลยนะคะ เป็นส่วนตัวค่ะแบบนี้ ราคาก็จะเท่าห้อง hotel นะคะเริ่มต้นที่ 3,500 บาทค่ะ ห้องนี้เริ่มต้นที่คืนละ 3,500 บาทนะคะ ไปดูในห้องน้ำกันค่ะ ก็จะมีรองเท้าแตะแล้วก็รองเท้าใส่ในห้องให้เหมือนกันนะคะ ทุกห้องเลยนะคะ ห้องน้ำ โอเค ห้องนี้นะคะก็จะอยู่ติดกับ เดินออกไปเนี่ยจะอยู่ติดกับไลบรารีของที่นี่นะคะ ก็คือเป็นห้องสมุดนะคะสำหรับให้ผู้เข้าพักเนี่ยใครอยากไปนั่งอ่านสมุดหรือว่าอ่านหนังสือนะคะ หรือว่าใครอยากจะมากันเป็นกลุ่ม12 คน แล้วก็อยากจะเปิดเป็นห้องประชุมสัมมนาเขาก็จัดให้ได้ค่ะ ไปดูกันค่ะ จะนั่งตรงนี้ด้วย
อันนี้จะเป็นห้องสมุดนะคะสำหรับที่ให้ลูกค้าที่เข้ามาพักที่ Hotel des Artists นะคะได้มาพักผ่อนโดยการมีหนังสือวางอยู่ทางด้านนี้นะคะลูกค้าสามารถเลือกหยิบมาอ่านได้เลย เป็นมุมที่สงบอยู่มุมหนึ่งนะคะค่อนข้างเป็นส่วนตัว
ก็ถ้าใครอยากมา เป็นกลุ่มเนี่ย12 คนเนี่ยห้องเนี้ยสามารถรับรองเป็นห้องประชุมสัมมนาได้นะคะ ที่พักตั้งอยู่ที่เขาใหญ่นะคะ ห่างจาก อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ถึงก่อนนะคะเป็น 1 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ห่างจากปาริโอนะคะ5 กิโลเมตรค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนธนรัตน์นะคะ กม.ที่ 12 ค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆที่พักนะคะ ไปดูสวนตรงนู้นกันแล้วเดี๋ยวไปจบกันที่ห้องอาหารกันค่ะ ต่อแล้วถูกที่ ตรงนี้นะคะก็เป็นสวนแล้วก็เป็นสนามเปตองค่ะ ใครก็เป็นผู้เข้าพักเนี่ยสามารถมาเล่นเปตองกันได้ที่นี่นะคะ ด้านหน้าของที่พักก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ มีคาเฟ่เล็กๆแล้วก็เป็นที่ทานอาหารเช้าอาหารเที่ยงที่นี่ด้วยค่ะ
อันนี้นะคะจะเป็นคาเฟ่เดอะอาร์ติสนะคะจะเป็นที่กินอาหารเช้าของเราแล้วก็อาหารกลางวันแล้วก็มีขายอาหารเย็นด้วยนะคะคือปกติอะค่ะเดือนนี้ที่นี่เขาจะปิดทุกวันพุธนะคะแต่หลังจากเดือนนี้ไปแล้วอะค่ะก็คือทางรีสอร์ทแจ้งมาว่าจะเปิดทุกวันเลยลูกค้าสามารถเข้ามาทานอาหารที่นี่ได้ทุกวันเลยค่ะ
นี่เรา สั่งอาหารเที่ยงกันไว้แล้วนะคะ
ใช
ก่อนที่เราจะพาไปดูโรงแรม
่
เดี๋ยวเรา ขอตัว
ไปหมักก่อนวันนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้ว
<laughs> เดี๋ยวให้ทุกคนดูอาหารนะคะว่าน่าทานขนาดไหนแล้วก็มีอะไรบ้าง น่าทานมากนะคะ อันนี้น้ำขิง ขอชิมหน่อย เดี๋ยว เรา
ขอตัวไป
ขอตัวทานอาหาร
ทานข้าวก่อน
ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ไม่ไหวแล้วบ๊ายบายค่ะ